สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับคณะเศรษฐศาสตร์กัน ไปดูกันเลย มารู้จักคณะเศรษฐศาสตร์กัน คณะเศรษฐศาสตร์เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เศรษฐศาสตร์จะเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ภาพรวมของระบบเศรษฐกิจ การวิเคราะห์ตลาด ไปจนถึงผู้บริโภคขั้นสุดท้าย ซึ่งจะมีกราฟหรือตัวเลขเป็นเครื่องมือสำหรับบอกค่าต่างๆ ว่าแต่ละอย่างเกิดขึ้นเพราะอะไร จะส่งผลกระทบยังไง รวมถึงต่อใครบ้าง ทุกอย่างจะเป็นเหตุเป็นผลกัน และเป็นไปตามกลไกทั้งหมดยังไง
สาขาวิชา ซึ่งแต่ละหลักสูตรของมหาลัยทำให้มีสาขาไม่เหมือนกัน ได้แก่ 1. สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ เป็นสาขาที่เรียนเนื้อหาด้านเศรษฐศาสตร์ลึกกว่าสาขาอื่นๆ 2. เศรษฐศาสตร์สหกรณ์ สาขานี้จะเรียนเป็นเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ เพื่อใช้ความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ไปจัดการในองค์กรต่างๆ 3. เศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ สาขานี้จะเป็นการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจของประเทศตั้งแต่สองประเทศขึ้นไป 4. เศรษฐศาสตร์ธุรกิจ สาขานี้จะเป็นการประยุกต์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ให้เข้ากับหลักการบริหาร 5. เศรษฐศาสตร์การเมือง สาขานี้จะศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจกับการเมือง เพื่อหาความเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน และเอาไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ หรือเอาไปต่อยอดด้านอื่นๆ
ต่อไปนะคะ จะเป็นการแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนค่ะ จะมีทั้งหมด 5 หลักสูตร ก็คือปริญญาตรีจะมี 2 หลักสูตร คือหลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต ทั่วไปกับนานาชาติค่ะ สำหรับปริญญาโทจะมี 2 หลักสูตร คือหลักสูตรเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต ทั่วไปกับนานาชาติค่ะ สำหรับปริญญาเอกจะมี 1 หลักสูตร ก็คือหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์สำหรับนานาชาติค่ะ
จบเศรษฐศาสตร์สามารถทำงานอะไรได้บ้าง สามารถเป็นนักลงทุน นักวิเคราะห์การลงทุน เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 36,000 ถึง 58,000 ที่ปรึกษาการเงิน เงินเดือนเฉลี่ย 27,000 ถึง 52,000 นักธุรกิจ เงินเดือนเฉลี่ยตามระดับตำแหน่ง ระดับเจ้าหน้าที่ มีเงินเดือนเฉลี่ย 32,500 บาทต่อเดือน ระดับหัวหน้างาน มีเงินเดือนเฉลี่ย 57,500 บาทต่อเดือน ระดับผู้จัดการผู้อาวุโส มีเงินเดือนเฉลี่ย 80,000 บาทต่อเดือน แอร์โฮสเตส ค่าตอบแทนทั้งหมดของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะมาจากสามส่วน คือฐานเงินเดือน ชั่วโมงบิน และเบี้ยเลี้ยง ซึ่งแต่ละสายการบิน แอร์โฮสเตส ค่าตอบแทนทั้งหมดของ
ไม่เป็นไรตัดได้ ตัดได้
เอาใหม่ แอร์โฮสเตส ค่าตอบแทนทั้งหมดของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะมาจากสามส่วน คือฐานเงินเดือน ชั่วโมงบิน และเบี้ยเลี้ยง ซึ่งแต่ละสายการบินจะไม่เท่ากัน โดยสายการบินตะวันออกกลางจะได้ค่าตอบแทนต่อเดือนมากที่สุด โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 50,000 ถึง 100,000 บาท พนักงานธนาคาร เงินเดือนเฉลี่ยตามระดับตำแหน่ง ระดับเจ้าหน้าที่มีเงินเดือนเฉลี่ย 32,500 บาทต่อเดือน ระดับหัวหน้างานมีเงินเดือนเฉลี่ย 57,500 บาทต่อเดือน ระดับผู้จัดการผู้อาวุโสมีเงินเดือนเฉลี่ย 80,000 บาทต่อเดือน ขอบคุณค่ะ